เอาละครับพี่น้องครับมาถึงในช่วงแผนการตลาดของธุรกิจยักษ์ใหญ่จากอเมริกานะฮะที่มีชื่อว่า VSI วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของแผน Binary Hybrid เป็น Binary ที่สุดยอดมากเป็น Binary ที่ผสมผสานได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับนะฮะ ท่านที่ทำธุรกิจเครือข่ายมาหลายปีดีดักนะครับนะฮะทำแผนการตลาดไม่ว่าจะเป็นแผน Stair Step แผน Breakaway แผน Binary นะครับแผน Matrix แผนสารพัดแผนที่คุณทำมาเนี่ยนะฮะถ้าคุณประสบความสำเร็จไป ได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยผมก็ถือว่าคุณสุดยอดมากเลยนะครับ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจเครือข่ายมาหลายปียังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย วันนี้เรามาดูแผนการตลาดของบริษัทยักษ์ใหญ่จากอเมริกาที่มีชื่อว่า VSI ดูนะครับว่าเจ๋งขนาดไหนนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะฮะว่า ผมเองประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วตามที่คุณได้ดูคลิปวิดีโอหลายๆคลิปของผมไปนะครับนะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกว่าแผนการตลาดของ VSI เนี่ยนะครับนะเหมือนกันทั่วโลกนะครับนะถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย1เหรียญ US ดอลลาร์เท่ากับ33 บาทนะครับฉะนั้นในเวลาผมบรรยายให้คุณฟังเนี่ยคุณจะได้เคลียร์และ get เลยนะว่าโอ้น่าสนใจน่าสนใจเราไปดูกันเลยนะฮะรายละเอียดของแผนการตลาดของเรานะครับนะฮะ One World One Code 1 รหัสทำได้ ทั่วโลกสามีภรรยาสมัครด้วยกันได้เลยนะครับนะฮะเวลาเที่ยวต่างประเทศก็เที่ยวด้วยกันนะฮะเอกสารในการเตรียมการสมัครก็คือ 2-3 อย่างนะฮะ1ถ่ายหน้าบัตรแบบนี้มาเลยฮะอันนี้คือตัวอย่างบัตรผมเองนะฮะนายยุทธพงษ์ชัยใจแก้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะฮะ2สำเนาบัญชีธนาคารที่มีเลขบัญชีธนาคารของคุณนะฮะไม่ว่าคุณจะเปิดแบงก์กรุงเทพนะฮะไทยพาณิชย์ หรือกสิกรนะฮะ หรือธนาคารอื่นๆที่ไม่ใช่ธกส.และออมสินนะฮะนอกนั้นได้นะครับนะฮะคุณเปิดมาเลยนะฮะถ่ายหน้าบัญชีมาพร้อมกับเบอร์โทรที่ติดต่อได้นะครับเอาละทีนี้เรามารู้นะฮะคำศัพท์คำย่อที่คุณต้องรู้นะฮะเวลาเราซื้อสินค้านะทุกๆรายการเนี่ยมันจะมี PV กับ CV มาด้วยกันเลยนะฮะเช่น อันที่หนึ่งนะฮะ PV หมายถึงคะแนนที่ใช้คำนวณค่าแนะนำและ PV ตัวนี้นะไว้สะสมนับในเดือนนั้นๆขึ้นตำแหน่งรับเงินรางวัลด้วยนะครับ2 CV หมายถึงคะแนนนะฮะคะแนนที่ใช้คำนวณค่าบริหารทีมหรือเราเรียกว่า balance ทีมซ้ายขวานะฮะแผน binary มันจะมี2ฝั่งนะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะฮะเอามา balance ใส่กันนะครับนะ อันที่3นะฮะ PSTV นี่เขาเรียกว่าคะแนนสายเลือดที่เกิดจากเราสปอนเซอร์ตรงนะฮะ ยกตัวอย่างเราสปอนเซอร์ใน A กับใน B อย่างเงี้ยนะฮะจากนั้นใน A กับใน B เนี่ยขยายทีมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ Infinity อันเนี้ยเขาเรียกว่า PSTV คะแนนสายเลือดนับในเดือนนั้นๆเพื่อให้คุณดูว่าคุณอยู่ในตำแหน่งอะไรแล้วมันจะมีเงินค่าตำแหน่งด้วยนะครับเงินค่าตำแหน่งนี้ไม่เกี่ยวว่าคุณสร้างลูกทีมให้เป็นตำแหน่งอะไรหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะฮะดูจากคะแนนอย่างเดียวอันนี้มันง่ายมากสูงสุดนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายเลยเนี่ยคุณรับถึง1ล้าน US ดอลลาร์หรือ33ล้านบาทไทยรับ2รอบนะครับ33 บาทครั้งแรกแล้วก็33 บาทอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาละฮะรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเรามาดู แพ็กเกจในการซื้อสินค้าเพื่อมีคะแนนในการคำนวณโบนัสนะครับเช่นแพ็กเกจแรกเลยนะเราเรียกว่าไซส์ small หรือไซส์ S นะครับคุณซื้อสินค้าเนี่ยด้วยเงินของคุณนะครับ 9,990 บาทคุณจะได้สินค้าหลากหลายเลยเช่นได้โปรวิต้าที่ผมบรรยายในคลิปผลิตภัณฑ์ไปเมื่อกี้นะโปรวิต้าไป3ถุงยาสีฟันไป2หลอดนะฮะ ตัวเซรั่มบำรุงผิวนะ1แล้วก็ตัวโฟมล้างหน้าที่มีเม็ด bead นะฮะอีก1อย่างนี้ก็ได้นะฮะใน1เซตเนี้ยได้250 PV แล้วก็100 CV จริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมถอดเป็น PV ไทยนะคุณ250 PV เนี่ยเทียบกับ PV ไทยนะครับได้ 8,250 PV เลยอันนี้เดี๋ยวผมมีอีกอันหนึ่งให้คุณดูนะครับนะฮะอันแต่เนี้ยดูมาตรฐานไปก่อนนะครับจะได้ค่าบริหารทีมอ่อนทีมแข็ง 10% นะครับหรือคุณอาจจะซื้อโปรวิต้าไปทั้งหมด5ถุงเลยก็ได้ นะฮะผมแต่ถ้าผมเชียร์นะ ถ้าเป็นคนที่มีอายุละนะผมเชียร์ให้คุณทานโปรวิต้าดีกว่าคุณจะได้สุขภาพแข็งแรงนะที่เหมือนผมเนี่ยนะครับเอาละ ถ้าเปิดไซส์ใหญ่กว่านี้ล่ะรายได้สูงขึ้นไหมจริงๆแล้วไซส์นี้นะผม replay ให้ดู ไซส์ S เนี่ยรายได้ของคุณก็อยู่ประมาณสักล้านกว่าบาทนะฮะไม่เกินนี้นะครับนะฮะเต็มที่นะรายได้ทุกช่องทางเลยนะแต่ถ้าคุณเปิดไซส์ M นะไซส์ medium เนี่ยนะครับ 19,500 บาทเนี่ยได้500 PV และก็ได้อีก200 CV ค่าบริหารทีมได้ 15% นะครับสินค้าคุณสามารถซื้อคละกันได้เลยนะฮะหรือจะเอาโปรวิต้าไปล้วนเลยก็ได้นะครับได้10ถุงเลยทีเดียวนะฮะคุ้มมากเลยคุ้มมากเลยรายได้ของไซส์ M ก็อยู่ประมาณสัก2ล้านกว่าบาทนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำว่าคุณเล่นไซส์ ยอดนิยมของเราไซส์ขายดิบขายดีของเราดีกว่าฮะไซส์ large big size เลยนะฮะไซส์ใหญ่สุดของเราไซส์ L 38,000 บาทสินค้าคุณซื้อคละกันได้เลยนะครับได้ 1,000 PV และ 400 CV ค่าบริหารทีมเมื่อกี้ไซส์ M 15% หนึ่งนะแต่ถ้าเป็นไซส์ L 20% เลยทีเดียวนะครับคุณอาจจะซื้อโปรวิต้าไปทั้งหมด20ถุงเลยก็ได้นะครับเอาละ ทีนี้เราลองมาดูนะฮะรายละเอียดของรายได้แต่ละช่องทางมันมีรายได้อะไรบ้างรายได้ทางที่1กำไรขายปลีก 20-30% เลยทีเดียวเดี๋ยวจะคุยรายละเอียดให้ฟังนะครับรายได้ทางที่2นะครับโบนัสสปอนเซอร์ตรงคุณได้ 20% ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเปิดธุรกิจไซส์อะไรก็แล้วแต่เวลาคุณไปสปอนเซอร์มาเนี่ยคุณจะได้ 20% ของคะแนนของเขานะครับของ PV อ่ะนะฮะ และโบนัสข้อที่3นะโบนัสบริหารทีมนะ Weak Strong นะฮะเขาเรียก balance ทีมนี่แหละ 10% 15% และ 20% ตามไซส์ธุรกิจที่คุณลงทุนนะครับและข้อที่4อันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับโบนัสค่าน้ำมันครับตั้งแต่ผมทำเครือข่ายมาทำยอดให้บริษัทเดือนไม่รู้กี่ล้านพร้อมกับองค์กรเราทั้งหมดเนี่ยนะครับบริษัทไม่เคย มีโบนัสค่าน้ำมันให้เราเลยจริงป่ะคุณเคยได้ไหมไม่เคยได้นะครับแต่ที่นี่คุณจะมีโบนัสค่าน้ำมันด้วยแล้วเวลาคุณทำงานเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากคุณไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยเงินของ คุณเองคุณมีเงินที่บริษัทจ่ายให้คุณต่างหากแล้วโอ้โหสุดยอดมากตั้งแต่ 9,900 บาทไปถึง 20,000 กว่าบาทคุณ 24,710 บาทเนี่ยโบนัสข้อนี้และโบนัสข้อที่ 5 นะครับ ตำแหน่งไวกิ้งครับโอ้โหไอ้นี่นี่สุดยอดของสุดยอดเลยนะครับนะฮะไวกิ้งเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยคุณจะได้โบนัส double 50% บวก 50% เนี่ยอันนี้เจ๋งมากๆเลยนะครับนะฮะข้อที่ 6 ครับ Matching Bonus จ่ายสูงสุด 7 ชั้น ลึกนะฮะ7ชั้นลึกนะ 65% ของรายได้ weak strong ทีมอ่อนทีมแข็งเขาได้เท่าไหร่เราได้ 10 15โทษทีดิ 20% ก่อน 20% ชั้นลูกแล้วก็ 10% 15% ชั้นหลานแล้วก็ 10% ชั้นเหลนนอกนั้นก็ชั้นละ 5 5 5 5 อีก 4 ชั้นนะครับรวมทั้งหมด 7 ชั้นนะครับข้อนี้ถ้าคิดเป็น US นะ 2,760,000 เหรียญต่อ 1 สัปดาห์ถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยนะครับ91,800,000 บาทครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยนะถ้าคิดเป็น US นะฮะ 200,000 เหรียญต่อเดือนนะฮะข้อ3นะ แต่ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยมันคูณ33ไงคุณได้ที่6,600,000 บาทต่อเดือนครับ โอ้โหเยอะมากเลยข้อสุดท้ายฮะ ranking bonus เงินค่าขึ้นตำแหน่งอ่ะ จะมีตั้งแต่ตำแหน่งเล็กๆขึ้นไปเลยฮะจนถึงตำแหน่งใหญ่สุดเลยที่นี่เนี่ยนะครับผม happy มากเลยนะคุณผมทำเครือข่ายมาในรอบ23 ปีผมไม่เคยได้รับเงิน one time bonus เลยนะฮะ ซึ่งมันตำแหน่งที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยนะฮะไม่รู้เขาเจตนาอยากจะจ่าย หรือเปล่าเพราะอะไรฮะคุณต้องเทพจริงๆอ่ะคุณถึงจะได้อ่ะแต่ที่วีไซนะฮะคุณมีคะแนนเริ่มต้นที่ 20,000 PV คุณมีโบนัสค่าน้ำมันแล้วนะ 20,000 กว่าบาทต่อเดือนแล้วนะคุณแต่ถ้าคุณมีคะแนน 40,000 เนี่ยคุณมีค่าน้ำมันด้วยมีค่าตำแหน่งด้วยแล้วก็ค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเอื้อมถึงคุณว่าจริงป่ะนะเอาละมาดูรายได้ทีละข้อนะครับข้อที่1ครับรายได้ทางที่1ก็คือกำไรขายปลีกคนชอบขายขายเลยนะครับนะฮะเราไม่ห้ามกันเพราะบางคนก็ขายเก่งอ่ะมีทักษะในการขายอ่ะอันนี้ก็สนับสนุนกันไปนะครับโบนัสข้อนี้สมมติว่าคุณเป็นคุณซื้อสินค้าไซส์ L แล้วกันนะ1ถุงเนี่ยนะครับ คุณซื้อ ต้นทุนราคาสมาชิกต่ำมากเลยฮะ แค่ 1,900 บาทเองนะเวลาคุณขายราคาเต็มเนี่ยคือ 3,600 เลยนะนี่คือราคาเต็มของเขานะครับราคาลูกค้าทั่วไปอ่ะแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นไซส์ L คุณเป็นไซส์ S อย่างเงี้ยนะฮะคุณซื้อราคา 2,600 ครับแล้วคุณขาย 3,600 กำไร 1,000 เลยนะ จะดีกว่าไหมนะถ้าคุณเป็นไซส์ L อ่ะคุณกำไรเพียบเลยนะนี่คือโบนัสข้อที่1ใครชอบขายขายเลยครับแต่ถ้าคนที่ขายเก่งด้วยขยายเก่งด้วยโอ้โหอันนี้รวยแน่เอาไปดูต่อข้อที่2ครับโบนัสนี้โบนัสค่าขยายงานนะครับเป็นการสปอนเซอร์คนเข้ามาทำทีมด้วยเป็นการขยายองค์กรไปแต่ละจังหวัดแต่ละประเทศอย่างเงี้ยนะฮะคุณขยายได้ทั่วโลกเลยนะเพราะธุรกิจของเราเนี่ย one world one code นะครับรหัสเดียวทำได้ทั่วโลกเลยนะฮะโบนัสข้อนี้จ่าย 20% ของ PV ครับไปดูตัวอย่าง สมมติว่าคุณสมัครมาละนะครับอันนี้ตัวคุณนะสมมติว่าคุณมีตังค์อ่ะคุณเล่นไซส์ L เลย สมมติเป็นอย่างนี้นะจริงๆแล้วบริษัทไม่ได้บังคับนะคุณจะสมัครไซส์อะไรก็ได้นะคุณสปอนเซอร์เพื่อนมา1คนเขาเปิดไซส์ small ไซส์ S ไซส์ S ซื้อสินค้า 9,990 บาท เขาซื้อสินค้าไปละ 9,000 กว่าบาทคุณจะได้คะแนนคำนวณโบนัสค่าแนะนำไป250 PV นะครับ คูณ 20% คุณได้มา50 เหรียญเอา50 เหรียญคูณด้วย33 ครั้ง 1,650 บาทนี่คือค่าแนะนำคนที่1 จากนั้นเนี่ยนะระบบมันจะมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าภายใน 7 วันเนี่ยเสาร์ถึงศุกร์เนี่ย ถ้าคุณมีการสปอนเซอร์ครบ2คนนะคุณจะได้เบิ้ลอีก 50% ของรายได้เลยนะอ่ะดูตัวอย่างคุณสปอนเซอร์คนที่2มาผมตั้งชื่อว่านาย A กับนาย B แล้วกันนะ B ก็บอกว่าเออฉันอยากจะสมัครไซส์ L อ่ะแต่ตังค์ไม่พออ่ะช่วงนี้เนี่ยขอเล่น S ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยววันหลังมาอัปเกรดได้ไหมได้ นะคุณก็ได้อีกนะฮะ เขาซื้อสินค้าไป 9,900 ใช่ไหมคะแนนของเขาคือ250 PV คุณได้เหมือนเดิมฮะ50 เหรียญครับหรือเป็นเงินบาทก็คูณ33เข้าไปก็ 1,650 ทีนี้คุณทำงานตรงนี้นะฮะมันครบ วันในรอบ1สัปดาห์ของเขาเนี่ยเสาร์ถึงศุกร์เสาร์ถึงศุกร์เนี่ยนะฮะคุณครบคู่อย่างเงี้ยคุณจะได้ double bonus อีก 50% เลยทีเดียวนะข้อนี้นะฮะ สุดยอดไหมสุดยอดเลยนะฮะ 50% ของรายได้ไงของค่าแนะนำเลยฮะอย่างเช่น 1,650 บวกอีก 50% คุณได้เท่าไหร่ อ่ะถูกต้อง825 บาทบวกอีก825 บาทอันนี้คือคุณแนะนำไซส์เล็กมาแต่ถ้าคุณแนะนำไซส์ขนาดกลางมาแนะนำได้เป็นคนที่3นะแล้วคนไปต่อ placement ลงไปข้างล่างอย่างนี้นะฮะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า placement นะครับ คนที่3เนี่ยเปิดไซส์ M ฮะ medium ครับเขาซื้อสินค้าไป 19,500 บาทค่าแนนของเขาคือ500 PV ครับคุณเป็นคนสปอนเซอร์คนที่3มาใช่ป่ะคุณได้ค่าแนะนำไป 20% ของ500ก็คือได้100เหรียญครับเอา100เหรียญคูณ33ปุ๊บคุณได้ 3,300 บาทครับแต่ถ้าคุณสปอนเซอร์คนที่4มาเนี่ยบังเอิญคุณโชคดีมากเลยคุณไปเจอเพื่อนนักธุรกิจเครือข่ายนะเขามีทุนด้วยแล้วเขาอยากจะเปลี่ยนบริษัทด้วยบริษัทเก่ามันไม่ work แล้ว เขาตัดสินใจเปิดไซส์ L เลยครับ last big big size เลยไซส์ใหญ่สุดของเรานะครับไซส์นี้คะแนนเท่าไหร่ครับ 1,000 PV ครับ พอคูณ 20% คุณได้ค่าแนะนำไป200เหรียญครับ200เหรียญคูณ33ก็ 6,600 บาทอย่าลืมนะครับ double bonus มันกระพริบกระพริบตลอดเวลาเลยนะ 3,300 บวกอีก 50% 1,650 6,600 บาทได้แน่ๆอยู่แล้วบวกให้อีก 50% 3,300 บาทคุณว่าอย่างเงี้ยเจ๋งไหมฮะ มันโคตรเจ๋งเลยใช่ไหมครับ double bonus 50% แต่คุณต้องทำในกรอบของเขานะฮะเสาร์ถึงศุกร์เสาร์ถึงศุกร์เนี่ยคุณถึงจะได้ double bonus นะครับแล้วทีนี้บังเอิญคุณแนะนำครบ4คนเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าคุณจะได้จุดพิเศษขึ้นมาอีก1จุด นั่นคือ double bonus หลังครับ เพราะอะไรฮะ คุณขึ้นตำแหน่งไวกิ้งไปเรียบร้อยแล้วสปอนเซอร์ครบ4คนขึ้นไวกิ้งเลยคุณจะได้โบนัสพิเศษข้อที่3เพิ่มอีกอ้าวไปดูข้อที่3ต่อเลยนะครับ โบนัสข้อนี้เนี่ยมันสุดยอดมากๆนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นไวกิ้งเนี่ยนะคุณต้องรีบเป็นนะครับอ้าวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ผมทำโครงสร้างตัวคุณสีเขียวเนี่ยคุณสปอนเซอร์ A B C D สีแดงนะฮะนอกนั้นเนี่ยฮะลูกทีมของ A B C D ใช่ไหมครับเปิดไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ตามสีอ่ะนะฮะ ผมถามคุณนะ ระหว่างฝั่ง A กับฝั่ง B ฝั่ง A คือซ้ายของผมฝั่ง B คือขวามือของผมนะฮะ ดูจากสีแล้วเนี่ยคุณสังเกตให้ดีนะฮะมันมีตัวหนังสืออยู่ข้างใน S M L ไซส์ใหญ่สุดคือไซส์ L คะแนนสูงสุดคือ 1,000 ผมถามคุณระหว่างทีม A กับทีม B เนี่ย ในรอบสัปดาห์นี้ คุณว่าคะแนนฝั่งไหนเยอะกว่ากันฮะ ระหว่าง A กับ B ตอบเร็ว <laughs> ถูกต้องครับทีม A เพราะสังเกตทีม A มีสีน้ำเงินเพียบเลยนั่นคือไซส์ L อ่ะใช่ไหม บริษัทบอกว่า ไม่ว่าจะเปิด S M L ที่อยู่ใต้สายงาน A และ B ใต้สายงานคุณลงไปทั้งข้างล่างทั้งหมดเนี่ย นับรวบยอดคะแนนทั้งหมดส่งให้คุณครับ ไม่ว่าคุณหรือลูกทีมคุณจะทำเหมือนกันหมดเลยนะครับเขาจะนับให้น้อยสุดมีเท่าไหร่คิดเท่านั้นแต่มากสุด คิดให้250 CV ครับต่อ1สัปดาห์คูณด้วย 20% นะฮะคูณได้ 50,000 เหรียญนะครับเอา 50,000 เหรียญคูณ33สรุปคุณมีรายได้ต่อสัปดาห์ละสัปดาห์หนึ่งนะคุณได้สัปดาห์ละ 1,650,000 บาทครับใน1เดือนมีกี่สัปดาห์4ถูกต้องครับก็คูณ4เข้าไปก็6 ล้าน 6อะครับ ดูอย่างนี้อาจจะงงนะอ่ะผมให้ภาพชัดๆอีกนิดหนึ่งนะ คุณแนะนำครบ4คนคุณขึ้นตำแหน่งไวกิ้ง รับ double bonus เพิ่มอีก 50% ทันทีนะฮะเอาละ เป็นอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับทำไมมันต้องเป็นไวกิ้งแล้วไวกิ้งมันดีกว่าอย่างอื่นยังไงอ่ะดูข้อนี้นะครับผมจะเอาโบนัสข้อที่3และข้อที่4รวมกันเลยนะฮะโบนัสข้อที่3ค่าบริหารทีมและข้อที่4ก็คือค่าตำแหน่งไวกิ้งเพิ่มอีก 50% แจ๋วไหมแจ๋วไหมโอ้สุดยอดเลยนะฮะเอาละเรามาดูตัวอย่างกันเลย คิดเหมือนเดิมนะฮะเสาร์ถึงศุกร์นะครับตัดรอบโชะมีคะแนนเท่าไหร่คิดเท่านั้นยกตัวอย่างรอบนี้นะครับ คุณมีคะแนนทีม A 20,000 CV ทีม B 50,000 CV นะครับผมถามคุณนะคุณว่าทีม A กับทีม B ทีมไหนเป็นทีมอ่อนครับ ถูกต้อง นะทีม A เป็นทีมอ่อนเพราะอะไรฮะเพราะคะแนนมันมีน้อยกว่าแค่ 20,000 นะระบบมันก็จะ 20,000 ตัด 20,000 สำหรับฝั่งแข็งมันมี 50,000 ใช่ไหม 20,000 balance 20,000 ฝั่งแข็งจะเหลือ 30,000 ยกยอดไปในสัปดาห์ถัดไปครับ คราวนี้ก็เอาคะแนนฝั่งอ่อนเนี่ยรวบยอดเลยแล้วคูณไซส์ธุรกิจของคุณ สมมุติว่าคุณเนี่ยเปิดไซส์ S เอาไว้สมมุติก่อน ไซส์ S เนี่ยนะฮะ เราจะได้ค่าบริหารทีม 10% คะแนน 20,000 CV คูณ 10% คุณจะได้มา 2,000 เหรียญเอา 2,000 เหรียญคูณด้วย 33 เข้าไปคุณก็จะได้เงินไทยมานะฮะ 66,000 บาทแต่ถ้าคุณเปิดไซส์ M ไซส์ M นะ 20,000 คะแนนหรือ 20,000 CV คูณด้วย 15% ทันทีครับคุณจะได้ไปที่ 3,000 เหรียญครับหรือ คูณเป็นเงินบาทก็คูณ 33 ครั้งเลย 99,000 บาทแต่ตอนนี้สังเกตไหม คุณสปอนเซอร์ A B C และ D แสดงว่าคุณ ไม่ได้เป็นแค่ L ธรรมดาแล้วครับ คุณไม่ได้เป็น L ธรรมดาละคุณคือ เป็นไซส์ L ด้วยและเป็นไวกิ้งด้วยครับฉะนั้นในการเป็นตำแหน่งไวกิ้งเนี่ยอย่าลืมนะฮะ บริษัทบอกว่า double bonus ให้คนที่เป็นไวกิ้งอีก 50% ของรายได้ที่ได้อยู่แล้ว เช่น คุณมีรายได้ 132,000 บาทใช่ไหมครับบวกไป คุณลองเอาเครื่องคิดเลขมากดเลย 50% ของ132,000เป็นเท่าไหร่ครับ กดเสร็จแล้วนะเรียบร้อยนะโอเคถูกต้องไหมครับตัวเลขนี้ 66,000 บาทได้เพิ่มขึ้นไปทันทีครับสุดยอดไหมฮะแล้วคนที่เป็นไวกิ้งนะครับ double bonus ข้อนี้จะบวกให้คุณไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆจนกว่ารายได้คุณจะชนเพดานครับ เจ๋งไหมโอ้โหมันเจ๋งมากนะฮะสังเกตคะแนนนะครับเมื่อสักครู่ตัด balance ปุ๊บ เหลือ 30,000 CV ยกยอดไปสัปดาห์หน้าคะแนนจะยกยอดไปทั้งหมด 100% เลยครับไม่มีจำกัดเพดานของคะแนนทีมแข็งนะยกยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ทีมอ่อนมาเมื่อไหร่ก็ balance ไปเรื่อยๆ balance ไปเรื่อยจนกว่าจะถึง รอบของมันนะคือ 250,000 CV อันนั้นคือเพดานมันได้แค่นั้นนะครับนะฮะของทีมอ่อนนะทีนี้สรุปเลย รายได้ของคนที่เป็นไวกิ้งนะครับ สูงสุด 1,650,000 บาทต่อ1สัปดาห์หรือ 6,600,000 บาทต่อเดือน คุณว่ามันน่าชวนเพิ่มอีก2คนไหมตอนแรกคุณชวนได้2คนแล้วใช่ป่ะ หลังจากนั้นคุณก็ใช้เวลาของคุณเนี่ยหาเพิ่มอีก2คนเป็น4คนแล้วคุณขึ้นไวกิ้งเนี่ย รับ double bonus เพิ่มอีกตั้ง 50% นี่แหละครับมันสุดยอดมากเลยไปดูโบนัสข้อที่5ครับ Matching Bonus ครับอ้อโทษทีไม่ใช่ Matching เด้ค่าน้ำมันรถ โอ้โห ลืมไม่ได้ยังไงค่าน้ำมันรถนะฮะสุดยอดมากผมทำเครือข่ายมาแล้วผมยังขำมากเลยนะวิ่งหูหลับตับไหมนะฮะหมดไปค่าน้ำมันเยอะแยะมากมายแต่ที่นี่ ไอ้โบนัสที่คุณได้ไปแต่ละ week แต่ละ week เนี่ยมันก็มากพออยู่แล้วนะเขาบอกว่าคะแนนที่คำนวณรายได้ให้ไปแล้วเนี่ยนะครับไอ้ CV ที่คำนวณไปแล้วคำนวณไปแล้วแต่ PV เอาไว้นับขึ้นตำแหน่งแล้วก็เอามาจ่ายค่าน้ำมันให้คุณไอ้ PV ของมันฮะเจ๋งไหม ทีนี้เขาบอกว่าในแต่ละ1เดือนนะฮะถ้ามีคะแนนในเดือนนั้นๆ 20,000 PV คุณจะได้โบนัสค่าน้ำมันครับ เอ้ยโทษทีไม่ใช่โบนัสค่าโทษละถูกละได้โบนัสค่าน้ำมันรถนะฮะ แต่เขามีกำหนดเงื่อนไขเอาไว้ว่า 20,000 เนี่ยในฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งอ่อนของคุณจะเป็น A เป็น B ก็แล้วแต่นะที่มีคะแนนน้อยสุดต้องไม่ต่ำกว่า 4,000 คะแนน ฝั่งแข็ง ต้องไม่ต่ำกว่า 16,000 คะแนนครับอันเนี้ยลงตัวพอดีแล้ว20,000นะฮะ 16,000 กับ 4,000 นั่นคือ 20,000 แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย 17,000 อีกฝั่งหนึ่ง 3,000 ไม่เข้ากติกานะครับไม่สามารถรับค่าน้ำมันได้นะเพราะระบบมันอ่านไม่เจอ ระบบโปรแกรมของเขาเนี่ยมันต้อง 4,000 ขึ้นหรือ 16,000 ขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ 16,000 PV ขึ้นไป 4,000 PV ขึ้นไปอย่างเงี้ย ยกตัวอย่าง 5,000 ฝั่งอ่อน 15,000 ฝั่งแข็งได้ไหมอ๋ออันนี้เขาบอกว่าได้นะ นะฮะ หรือ 10,000 ฝั่งซ้าย 10,000 ฝั่งขวาได้ไหมได้ครับ ได้สูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเลยเนี่ย 9,900 แล้วก็มา 18,500 แล้วก็มาที่ 250 บาท อยู่ที่การรักษาสิทธิ์นะครับนะคุณรักษาสิทธิ์ตัวไหนนะซื้อสินค้า775 คะแนน100 คะแนนหรือ210 คะแนน คุณรักษายอดตรงไหน คุณก็ได้ค่าน้ำมันตรงนั้นแหละครับ อันนี้แถมให้ฟรีครับ สินค้าก็ได้ค่าน้ำมันก็ได้ work สุดๆ ข้อที่ 5 ไปดูต่อข้อที่ 6 ครับ Matching Bonus จ่ายลึก 7 ชั้นนะครับ คุณดูนะฮะ รายได้ทางที่ 6 เนี่ยนะฮะตำแหน่งต่างๆนะที่มีอยู่ตั้งแต่ Arctic 4 Star 5 Star Premier Ruby Emerald Sapphire Diamond Blue Diamond Black Diamond นะฮะแล้วก็ Arctic Crown Diamond Royal Arctic Diamond Royal Arctic Elite Royal Arctic Presidential ทั้งหมดนี้ คุณรับ Matching 91 ล้านบาทต่อเดือนครับ เป็นลมดีไหมเนี่ย Matching เยอะมาก แต่เขาจ่ายตามตำแหน่งของคุณเลยนะฮะโบนัสข้อนี้รับขำๆครับนะฮะคุณถึงตำแหน่งไหนคุณรับตรงนั้น แต่ตำแหน่งพวกนี้นะฮะผมมีสูตรให้คุณขึ้นนะฮะแล้วใช้เวลาเร็วมาก เดี๋ยวจะพูดถึงสูตรต่อเลยนะครับ เอาละโบนัสข้อต่อมาครับ ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายละนะฮะเงินรางวัลนะฮะเขาเรียก one time bonus แต่ที่นี่มันจ่าย 2 ครั้งนะ ไม่เหมือนที่อื่นนะ ที่อื่น one time จ่ายครั้งเดียวนะ แต่นี่จ่าย 2 ครั้งมหัศจรรย์ไหมเจ๋งไหมเจ๋งมากนะฮะตำแหน่งต่างๆนะฮะตั้งแต่คุณสมัครเข้ามาคุณเป็นหุ้นส่วนธุรกิจเนี่ยนะครับไล่จนถึงตำแหน่งสุดท้ายเนี่ย Royal Arctic Presidential เนี่ยนะครับคะแนนสูงสุด 10 ล้าน PV ครับนะในสายเลือดทีมอ่อนทีมแข็งนะ10 ล้านขอฝั่งอ่อนสัก 2 ล้านฝั่งแข็ง 8 ล้านอะไรเงี้ยนี่คือตำแหน่งสูงสุด คุณรู้ไหมครับ แต่ละตำแหน่งรับรายได้ 2 รอบ 2 รอบหมดเลย อย่างตำแหน่ง Arctic 5 Star เนี่ย210 เหรียญเนี่ยคิดเป็นเงินบาทคูณ 33 เข้าไปก็8,210 บาท คุณรับครั้งแรกไปละหลังจากนั้นเดือนถัดไปคุณรับอีก รวมเนี่ย2ครั้งคือ 16,500 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเงินค่าตำแหน่งเนี่ยนะครับ เราเรียกว่า ranking bonus เนี่ยนะฮะเขาจ่ายสูงสุดที่ 65,307,000 บาทครับ คุณได้ 2 รอบเลย เจ๋งนะ แต่ละตำแหน่งไม่ได้ยากเลยนะครับ ผมมาที่นี่นะฮะ2 สัปดาห์แรกเนี่ยผมกวาดไป 11 ตำแหน่งเลยนะคุณ เจ๋งไหมแต่คุณต้องตามคลิปผมต่อไปในตอนต่อไปนะครับ เอาละครับ คุณดูนะฮะ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนเนี่ยฮะคุณจรกับคุณชางอยู่เข้ามาที่เมืองไทย เขาก็มาแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าเขาทำธุรกิจวีไซน์มาเนี่ยนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นเลย จนมาถึงวันนี้เขามีรายได้มากกว่า 19 ล้านบาทต่อเดือน ว้าว คุณชางที่ผมทำไอ้วงกลมสีแดงกระพริบกระพริบที่ได้ 19 ล้านเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะเขาเป็นตำแหน่งแค่ Black Diamond นะคุณ แล้วมีลูกทีมเป็นตำแหน่ง Blue Diamond 1 คน เป็นตำแหน่ง Diamond 1 เป็นตำแหน่ง Sapphire 6 ตำแหน่ง Emerald 4 ตำแหน่ง Ruby 19 และตำแหน่ง Premier 64 คนที่นั่นเอง คุณว่าง่ายไหม แล้วตำแหน่งต่างๆพวกนี้นะครับไม่ได้ขึ้นยากนะเพราะอะไรฮะเพราะไม่กำหนดเงื่อนไขอะไรเลย ดูจากคะแนนอย่างเดียวนะฮะไม่ใช่บังคับว่าเฮ้ยเราจะเป็นตำแหน่ง Black Diamond จะต้องมีตำแหน่ง Blue Diamond ซ้าย1คนขวา1คนหรืออย่างต่ำมีตำแหน่ง Diamond ซ้าย1ขวา1และบังคับต้องเป็น G1 เท่านั้น ไม่บังคับครับ ผมเคยทำเครือข่ายยี่ห้ออื่นมานะเวลาเราจะขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นไปเนี่ยมันจะบังคับ G1 เสมอนะฮะ G1 เนี่ยจะต้องเป็นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นเราถึงจะไปอีกตำแหน่งหนึ่งได้ อันนั้นจะทำได้เฉพาะบางคน แต่คนส่วนใหญ่ 80% ทำไม่ได้ฮะ เพราะไอ้ G1 เนี่ยบางคนมันไม่ work มันไป work G2 G3 อย่างเงี้ยชั้นที่4ชั้นที่5ชั้นที่6อย่างเงี้ยครับแต่เขาไม่นับให้คุณไง คุณว่าขึ้นยากไหมอย่างนั้นน่ะแต่แบบนี้เนี่ยนะครับเขาดูจากคะแนนซ้ายและขวานะครับซ้ายขวาเนี่ย นับลึก infinity เลยคะแนนถึง ขึ้นเลยอย่าง Black Diamond เนี่ยคะแนน 1,500,000 เอง Black Diamond นะ 1,500,000 คะแนนนะ คุณขึ้นได้แล้วนะฮะเนี่ยคุณช้างเนี่ย โอ้โหเอาแล้วครับ ก่อนที่ผมจะไปถึงในช่วงสำคัญนะฮะ ในช่วงจัดหนักจัดเต็มเนี่ยนะฮะอยากจะปิดท้ายแผนการตลาดช่วงนี้นะครับว่า ความสำเร็จเนี่ยนะครับใครๆก็โหยหวนใครๆก็ปรารถนาใครๆก็อยากจะสำเร็จสำเร็จสำเร็จแต่ทำไมเรายังไม่สำเร็จสักทีล่ะคนนั้นก็สำเร็จคนนี้ก็สำเร็จคนนั้นก็ซื้อรถป้ายแดงซื้อบ้านซื้อรถไปเที่ยวต่างประเทศไอ้ทำไมไม่ถึงคิวฉันสักทีอ่ะ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมไม่ถึงคิวคุณสักทีครับ บริษัทบางทีอาจจะใช่นะฮะสินค้าบางทีอาจจะใช่นะครับแต่แผนเงื่อนไขเยอะครับ คุณเลยไปต่อยากไงฮะ บางที่แผนง่ายฮะแต่เจอปัญหาโน่นนี่นั่นหมกเม็ด ระหว่างทางอีกเพียบเลยก็มี มันเลยทำให้คุณไม่สำเร็จไงฮะทั้งที่คุณก็เป็นคนมีฝีมือคนหนึ่งนะแต่ทำไมถึงทำไม่ได้ วันนี้มาที่นี่ครับวีไซครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเคยสำเร็จ หรือยังไม่เคยสำเร็จ คุณมาที่นี่ต่อยอดได้เลยครับ ผมมั่นใจ 100% เลยว่าคุณสำเร็จได้อย่างแน่นอน ผมเองนะฮะผมทำธุรกิจเครือข่ายเป็นอาชีพมานะตั้งแต่ปี 2538 แอมเวย์เจ้าแรกเลยผมทำแอมเวย์มาประมาณ2ปีฮะอยู่ในระดับแพลตินัมนะครับ เป็นผู้จำหน่ายระดับเข็มเงิน และเข็มทอง นะฮะ แต่วันนี้ ผมมาเจอแผนการตลาดหรือธุรกิจวีไซนะสัญชาติอเมริกาเนี่ยอยู่ที่รัฐยูทาห์นะสหรัฐอเมริกานะฮะ แผนการตลาดของเขาเนี่ยฮะสุดยอดมาก นะติด rank top five 1ใน 5 บริษัท ชั้นนำของโลกด้วยนะที่จ่ายโบนัสสูงที่สุดในโลกอ่ะคุณและติด top 100เนี่ยคำว่าติด top 100คือ4ปีซ้อนแล้ว บริษัทขายตรงมันมีเยอะมากเลยบนโลกใบนี้ นะเว็บไซต์ Business for Home นะฮะเขาไปสำรวจมานะว่าบริษัทไหนที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่น่าทำที่สุดใน100บริษัทเนี่ย หนึ่งในนั้นคือ VSign เราติดมา4ปีแล้ว สุดยอดไหม โอเคนะ สำหรับแผนการตลาดเบสิกธรรมดาธรรมดาจบเรียบร้อยละเดี๋ยวผมจะให้คุณตะลึงแล้วอาจจะนอนไม่หลับเลยทีเดียวเชียวนะฮะเกี่ยวกับโปรเจกต์ อภิมหาโปรเจกต์127โปรเจกต์เปลี่ยนชีวิตทำยังไงฮะ3เดือน คอมมิชชั่นคุณทะลุ7ล้านบาท เดี๋ยวเราไปตามต่อในคลิปถัดไปนี่เลยฮะสำหรับช่วงนี้พักสักครู่ครับ